Ciao tutti, bentornati sul nostro canale. Welcome back to ItalianBravo Channel. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ของ ItalianBravo กันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอพูดถึงคำว่า molto molto ซึ่งคำนี้ตรงกับภาษาไทยว่าเยอะหรือมากนะฮะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะตรงกับคำว่า very หรือ a lot หรือ a lot of อะไรประมาณนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคำว่า molto เนี่ยมันมี สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือมันเป็น adjectivo หรือ adjective หรือคุณศัพท์นั่นเองครับ รูปแบบที่สองนะฮะมันก็คือทำหน้าที่เป็น pronome หรือ pronoun หรือคำสรรพนามนะฮะและรูปแบบที่ สาม ก็คือมันทำหน้าที่เป็น avverbio หรือ adverb หรือคำวิเศษนะฮะโอ้โหเราไม่ได้ยินคำว่าคำวิเศษนี่นานแค่ไหนแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างกันเลยดีกว่าเอาละครับ เรามาดูตัวอย่างคำว่า molto ที่ใช้เป็น aggettivo กันนะครับ C'è molto pane in negozio. C'è molto pane in negozio. C'è molto pane in negozio. There is a lot of bread in the shop. ในร้านมีขนมปังเยอะแยะเลยนะฮะ ตัวอย่างที่สองนะครับ molto ใช้เป็น pronome หรือ pronoun หรือคำสรรพนามนะฮะ เราไปดูประโยคกันครับ In molti erano in fiera. In molti erano in fiera. In molti erano in fiera. Many people were in the exhibition. ในงานแสดงสินค้าเนี่ยโหคนเยอะมากนะฮะ สังเกตดูว่าหลังคำว่า molto จะไม่มีคำนามตามมานะฮะ นี่คือการที่คำว่า molto เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนคำนาม หรือทำหน้าที่เป็นสรรพนามนั่นเองครับ ซึ่งต้องเปลี่ยนรูปไปตามคำนามที่เป็นเอกพจน์ หรือพหูพจน์ เพศชาย เพศหญิงด้วยนะครับ เอาละฮะ ตัวอย่างที่ สาม ครับ Ieri hanno lavorato molto. Ieri hanno lavorato molto. Ieri hanno lavorato molto. ในประโยคนี้นะครับคำว่า molto ทำหน้าที่เป็น avverbio หรือ adverb หรือคำขยายกริยานะฮะ หรือภาษาไทยเนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยเราเรียกคำนี้ว่าคำวิเศษนั่นเองครับ เราคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าคำวิเศษเนี่ยมันคือคำอะไรนะครับคำวิเศษในภาษาไทยนะครับ มันทำหน้าที่ขยายกิริยาครับ อย่างเช่นทำงานนะทำงานเนี่ยเป็นคำกริยา แต่พอเราเพิ่มคำว่าหนักเข้าไปนะครับ กลายเป็นทำงานหนักนะฮะคำว่าหนักนี่แหละครับนี่แหละครับคือคำวิเศษครับที่เอาไปขยายว่าทำงานแบบไหนนะฮะแบบนี้เลยนะครับ เอาละครับ เรากลับมาที่ประโยคนี้ต่อนะครับ Ieri hanno lavorato molto. They worked a lot yesterday. เมื่อวานนี้พวกเขาทำงานเยอะมากฮะ เอาละครับ พอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย เรามาหาคำที่สามารถใช้แทนคำว่า molto กันดีกว่าครับ เวลาเราพูดภาษาอิตาเลียนให้ใครฟังเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าฮ่าเราก็ไม่ธรรมดานะฮะ เรามีความหลากหลายในการใช้ภาษาเหมือนกันนะครับ โอเค ไปดูกันครับ ผมขอเสนอสองคำนี้ครับ เพื่อมาใช้แทน molto ได้สบายๆเลยครับ นั่นคือคำว่า tanto tanto กับคำว่า parecchio parecchio นะครับสองคำนี้นะครับ tanto หรือ parecchio มีความหมายเหมือนกันกับ molto เป๊ะๆเลยนะฮะ ใช้แทนกันได้สบาย Molto, tanto e parecchio sono sinonimi. Molto, tanto e parecchio sono sinonimi. Molto, tanto and parecchio, they are synonyms. ใช้แทนกันได้เลยนะครับ เรากลับไปดูตัวอย่างประโยคทั้ง สาม ประโยคในตอนต้นคลิปกันอีกทีครับ ดูว่าเราเอาสองคำนี้มาแทนคำว่า molto กันยังไงนะครับ ประโยคแรกครับ C'è molto pane in negozio. C'è molto pane in negozio. เราสามารถพูดว่า C'è tanto pane in negozio. C'è tanto pane in negozio. หรือ C'è parecchio pane in negozio. C'è parecchio pane in negozio. โอ้โห ในร้านเนี่ยมีขนมปังเยอะเลยนะฮะ ในตัวอย่างนี้ครับ molto ทำหน้าที่เป็น aggettivo di quantità หรือ quantitative adjective หรือคำคุณศัพท์ที่บ่งบอกเรื่องจำนวนนั่นเองครับ โอเค ตัวอย่างประโยคที่สองครับ In molti erano in fiera. เราก็สามารถพูดว่า In tanti erano in fiera. In tanti erano in fiera หรือ In parecchi erano in fiera. In parecchi erano in fiera. ในงานแสดงสินค้านี่มีคนเยอะแยะเลย ในประโยคที่สองนี้นะครับ molti ทำหน้าที่เป็น pronome หรือ pronoun หรือสรรพนามครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราย้ำกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับว่าต้องเปลี่ยนรูปแบบไปตามคำนามที่เป็นเอกพจน์พหูพจน์ เพศชายหรือเพศหญิงด้วยนะครับ ตัวอย่างประโยคที่สามครับ Ieri hanno lavorato molto. เราก็เปลี่ยนเป็น Ieri hanno lavorato tanto. Ieri hanno lavorato tanto หรือ Ieri hanno lavorato parecchio. Ieri hanno lavorato parecchio นะครับ ในที่นี้ molto ทำหน้าที่เป็น avverbio หรือ adverb หรือคำวิเศษ หรือคำขยายกริยานั่นเองครับ เอาล่ะครับ ในคลิปนี้เราก็ได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับการใช้คำว่า tanto หรือ parecchio มาสลับใช้กับคำว่า molto นะครับ สลับใช้ สาม คำนี้นะฮะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ ภาษาอิตาเลียนของเราก็จะได้หลากหลายมากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ Italian Bravo ในตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมช่อง Italian Bravo ของเรานะฮะ Se ancora non l'avete fatto, di cliccare sulla campanella per ricevere le notifiche. If you haven't clicked on the bell, just do it to get yourself notified for the new clips. นะฮะดูแล้วชอบใจก็กดสับตะไคร้กันได้เลยนะครับ Grazie mille per aver guardato il nostro video. Thanks a lot for watching our video. ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามชมคลิปของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ Ci vediamo nel prossimo video. A presto. Ciao. See you soon. สวัสดีครับ